สวัสดีครับ ผมก็เห็นมีหลายๆคนนะครับสอบถามกันเข้ามาว่าทำไมหมอแต่ละคนเนี่ยพูดไม่เหมือนกันนะครับบางกรณีเนี่ยเป็นหมอที่มีวุฒิภาวะสูงมากนะครับมีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งค่อนข้างที่จะมากแล้วก็พูดไม่เหมือนกันอีกนะฮะแบบนี้เนี่ยเราเรียนตำราเดียวกันมาหรือเปล่านะครับแล้วทำไมถ้าเรียนตำราเดียวกันมาแล้วถึงพูดไม่เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นอื่นๆซึ่งทำให้เรายิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่นะครับคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยจะเชื่อข้อมูลแบบไหนได้บ้างนะครับผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเหตุใดหมอแต่ละคนจึงพูดไม่เหมือนกันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะฮะ เรื่องของการที่เราพูดไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับมันมีเหตุผลหลากหลายนะครับอย่างแรกก็คือข้อมูลที่แต่ละคนได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลเดียวกันนะครับมันอาจจะครบถ้วนบ้างไม่ครบถ้วนบ้างนะครับอันนี้มันเป็นอันนึงหลักๆเลยซึ่งเวลาที่ทุกๆท่านถามผมมาใน YouTube เนี่ยครับถ้าข้อมูลที่ท่านให้ผมมาเนี่ยมันน้อยไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ผมก็จะบอกท่านไปตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่สามารถที่จะบอกท่านได้หรอกครับว่ามันคืออะไรแต่หลักการคร่าวๆในการวินิจฉัยโรคในการที่ผมจะแนะนำอะไรเนี่ยผมก็จะสามารถบอกได้คร่าวๆส่วนที่จะต้องลึกลงไปกว่านั้นท่านจะต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมาให้ผมหรือมิฉะนั้นท่านก็จะต้องกลับไปถามคุณหมอที่รักษาท่านเพราะว่าเขามีข้อมูลที่มันเพียบพร้อมมากกว่าผมนะครับ จุดหนึ่งซึ่งอันตรายของเรื่องข้อมูลครบไม่ครบเนี่ยก็คือเวลาที่ท่านเอาสิ่งเหล่านี้ไปถามคนที่ไม่ใช่หมอหรือคนที่ไม่เชี่ยวชาญคนที่ตั้งตัวเองว่าเป็นกูรูเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านสุขภาพต่างๆเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเขาไม่ต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของท่านนะครับเขาตอบอะไรท่านได้เลยเช่นบอกว่า เนี่ยโอ้ยเราปวดหัวมาเรื้อรังแล้วปวดเมื่อยตามร่างกายมาเรื้อรังไปหาหมอไหนก็ไม่หายเรากินยาก็ไม่หายนะครับแล้วพอเราเดินไปเห็น อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้สิหายนี่เอาอาหารเสริมตัวนี้ไปกินนะไอ้โรคนอนไม่หลับโรคคิดมากโรคปวดเมื่อยตามร่างกายโรคเบาหวานโรคทุกอย่างหายหมดเลย ท่านเป็นไงครับ ท่านก็รู้สึกว่าเฮ้ย น่าลองนะน่าลอง หรือบางคนมากไปกว่านั้นคือเอาความหวังของคนไข้เนี่ยมาเป็นจุดขายเช่น คนไข้เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยมันไม่หายนะครับแต่ก็จะมีคนเอาบอกว่าเนี่ย หมอคนนั้นเนี่ยเขาเคยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วเขารอดโดยการทำวิธีนี้ โดยการกินอาหารเฉพาะแบบนี้นะครับหรือรับประทานอาหารเสริมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็มาเขียนหนังสือ เขียนหนังสือแล้วก็บอกว่าถ้าท่านทำตามแบบนี้มันน่าจะหาย คนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือระยะหลังๆอยู่เขาจะทำยังไงครับ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย น่าลอง ไม่มีอะไรจะเสียแล้วขอลองวิธีนี้ดีกว่าไม่เอาวิธีมาตรฐานเพราะไปหาหมอไหนก็บอกว่า เราคงอยู่ได้ไม่นานนะครับเขาก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ท่านเนี่ยจะต้องเสียเงินเสียทองแล้วบางครั้งเนี่ยทำให้อายุของท่านมันอาจจะสั้นลงด้วยซ้ำไปนะครับถ้าท่านยังมีปัญหาในแง่ของเรื่องพวกนี้อยู่นะครับดังนั้นผมก็อยากจะเตือนไว้หลายๆคนนะฮะ เพราะว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบชีวิตของท่านได้เขาจึงสามารถตอบอะไรของท่านตอบท่านได้แบบตรงๆเป๊ะๆนะอย่างที่ท่านชอบนะครับแต่ว่าในทางการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อมูลหลากหลายเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาอย่าง ดีที่สุดนะครับเราไม่ใช่พูดกันลวกๆนะครับดังนั้นประเด็นแรกที่หมอพูดไม่เหมือนกันก็อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลที่เราได้นั้นมันไม่เหมือนกันนะครับ กรณีที่2ล่ะถ้าเกิดข้อมูลที่เราได้มันเหมือนกันแล้วทำไมเราถึงบอกแล้วเราคิดไม่เหมือนกันอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดที่แตกต่างกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเหมือนท่านนี่แหละครับท่านบางท่านเนี่ยบอกว่าขับรถจากสุขุมวิทนะไปเอ็มโพเรียม จากสุขุมวิท101ไปเอ็มโพเรียมขับด้วย ทางนี้มันอาจจะเร็วกว่าบางท่านก็บอกไม่หรอกมันต้องไปอีกทางนึงเร็วกว่าบางท่านบอกว่านั่งรถไฟฟ้าไปเร็วกว่านะครับแต่ละคนมีข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้นะครับบางคนบอกว่าขับได้นะต้องไปขับเลนข้างซ้ายบางคนอาจต้องซิกแซกเข้าซอยนั้นซอยนี้ถึงจะเร็วกว่านะครับบางคนบอกว่าซิกแซกไปสุดท้ายมันก็ติดอยู่ดีนะ แต่ละคนก็จะให้ข้อมูลที่มันไม่เหมือนกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เอามาพิจารณาว่าแต่ละคนเนี่ย เรียนมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับก็อาจจะใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เรียนมาในแง่ของหลักการเนี่ยเหมือนกันนะครับหลักการมันเหมือนกันแต่ก็ต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่หมอทุกคนจะจำหลักการทุกอย่างของการแพทย์ได้นะครับเพราะว่ามันเยอะนะฮะมันเยอะมากนะครับในทางการแพทย์ก็เหมือนกับนักกฎหมายนะครับกฎหมายเราเนี่ยมีโอ้โหหลากหลายประเทศกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายอันนู้นนี้เต็มไปหมดนะครับนักกฎหมายที่เขาเรียนเรื่องกฎหมายก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ทุกข้อกฎหมายจะจำได้หมดทุกอย่างไม่มีทางหรอกครับเขาก็จะจำได้เฉพาะกฎหมายซึ่งเขาใช้งานเป็นหลักนะครับ ในการที่เขาใช้อยู่เรื่อยๆทุกวันก็จะจำพวกนั้นได้ส่วนอะไรที่เขาเรียนมาแต่ไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็จำไม่ได้ก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนๆของเขาที่เป็นนักกฎหมายที่เชี่ยวชาญด้านนั้นเฉพาะนะครับ นะครับดังนั้นการที่ทุกคนเรียนมาเหมือนกันหมดเนี่ย อาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันก็ได้นะครับอันที่2ก็คืออาจจะมีปัญหาที่เรื่องของการจำอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะให้ความเห็นที่เหมือนกันได้นะครับ จริงๆมันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่การให้ความเห็นมันไม่เหมือนกันเพราะว่าบางครั้งที่เราไปหาหมอคนหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยหมอเนี่ยบอกว่าวิธีการรักษาต้องทำแบบนี้นะ1 2 3นะครับแต่ท่านไม่แน่ใจ วิธีก็คือท่านไปถามหมอที่เชี่ยวชาญด้านนี้ลองถามอีกสัก 2-3 ท่านดูซิว่าเขาพูดตรงกันไหมนะครับแล้วถ้าพูดตรงกันทุกคนเนี่ยก็แปลว่าโอเคไอสิ่งที่ท่านคิดว่ามันประหลาดอยู่ตอนแรกมันไม่น่าเชื่อถือเนี่ยหมอคนอื่นที่เขาเชี่ยวชาญก็พูดอย่างเดียวกันก็น่าเชื่อถืออย่างนั้นก็แปลว่าสมควรที่จะต้องรักษาแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายๆหมอแล้วแล้วแต่ละคนพูดไม่เหมือนกันท่านก็ต้องมาพิจารณาดูแล้วว่าเสียงส่วนใหญ่เข้าไปกันทางไหนแล้วเขามีเหตุผลอะไรที่มาสนับสนุนในสิ่งที่เขาพูดนะครับแบบนั้นถึงจะเชื่อได้นะ นี่คือกรณีที่หมอเขาอาจจะรับรู้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะครับแล้วก็บางคนเรียนมาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะจำไม่ได้นะครับก็ใช้ตรงนี้เป็นหลักแล้วก็หมอผู้ที่เชี่ยวชาญอันนี้ต้องบอกเลยนะครับเพราะว่าบางกรณีเนี่ยมันไม่ได้มี หนังสือเขียนไว้ชัดเจนนะครับไม่ได้มีหนังสือเขียนไว้ชัดเจนจะต้องใช้ความคิดจากพื้นฐานความเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นจึงเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งหมอที่เชี่ยวชาญนั้นแตกต่างจากหมอที่ไม่เชี่ยวชาญนะครับแตกต่างอย่างไร สมมุติว่าผมเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปลูกถ่ายปอดนะครับ ผมเรียนปลูกถ่ายปอดมาเนี่ยผมก็ต้องเรียน1อายุรกรรมอันที่2คือโรคปอดและวิกฤตบำบัดนะครับแล้วผมมาต่อเฉพาะทางลึกลงไปอีกก็คือการปลูกถ่ายปอดนะฮะ การปลูกถ่ายปอดนั้น หมอโรคปอดทั่วๆไปก็อาจจะไม่ทราบนะครับอาจจะไม่ทราบรายละเอียดดังนั้นเวลาที่เจออะไรที่เป็นปัญหาทางด้านการปลูกถ่ายปอดนั้นผมก็จะเชี่ยวชาญมากกว่าคุณหมอที่เขาเรียนมาเฉพาะเรื่องโรคปอดนะครับหรือคุณหมอที่เรียนมาทางอายุรกรรมถ้ามาถามเรื่องโรคปอดลึกๆนั้น ผมก็อาจจะตอบได้ดีกว่าเพราะว่าผมมีพื้นฐานความเข้าใจทางด้านนั้นมากกว่าถึงแม้ว่าในหนังสือมันจะไม่เขียนไว้แต่ผมมีความเข้าใจด้านนี้เยอะกว่าก็จะสามารถตอบและตีความได้ดีกว่านั่นเองนะครับไม่ได้แปลว่าหมอคนอื่นไม่เก่งนะครับมันแปลว่าผมเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านนี้มากกว่า หรือ ถ้าผมจะต้องการรักษาโรคซึ่งผมไม่เชี่ยวชาญนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านเป็นมะเร็งผิวหนังอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาถามผมผมก็อาจจะตอบท่านไม่ค่อยได้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเยอะเป็นน้อยไปตัดมันออกหรือว่าไปให้เคมีบำบัดไปฉายแสงอะไรอย่างนี้สินะครับก็จะตอบได้คร่าวๆแต่ว่าผมอาจจะไม่สามารถตอบได้ลงลึกว่าจะต้องผ่ายังไงผ่าแล้วพักฟื้นนานไหมผ่าแล้วมันมีโอกาสกลับเป็นใหม่ได้หรือเปล่าแล้วจะต้องทำยังไงบ้างหลีกเลี่ยงแดดต้องหลีกเลี่ยงแค่ไหนกินอะไรเข้าไปแล้วสามารถป้องกันได้ในอนาคตมันจะเป็นตรงไหนได้อีกนะครับเรื่องพวกนี้ก็จะต้องไปถามคุณหมอที่เขาเชี่ยวชาญละนะฮะเพราะว่ามันจะมีความเข้าใจที่เหนือไปกว่าสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งทำให้หมอแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็พูดออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ประเด็นที่3อันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับซึ่ง ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวนะครับประเด็นร้อนยังไงนะ เรื่องที่มันใหม่ๆมากในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น การชะลอวัยนะครับเรื่องของการกินอาหารบางชนิดนะครับกินคีโตนะฮะหรือว่ากิน carnivore diet นะหรือว่าใช้ สารบางอย่างเช่น การฉีด NAD+ นะครับการกิน NR กิน NMN กิน quercetin apigenin คือชื่อแปลกๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นของที่ใหม่มาก ในทางการแพทย์เนี่ยไม่มีเรียนไม่มีสอนกันหรอกครับนะไม่มีสอนกัน แล้วคนที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยคือใคร ต้องบอกเลยนี้ครับ เราจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้ เราจะต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับ อย่างผมหรือหมอทุกๆคนที่เรียนมาทางด้านแพทย์เนี่ยก็จะมีการเข้าใจชีวเคมีของร่างกายนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับ อาจจะจำได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านจะต้องการศึกษาไอสารพวกนี้ว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงของร่างกายนั้น ท่านจะต้องศึกษากลไกของร่างกายให้เข้าใจซะก่อน ไปทบทวนกลไกของร่างกาย พอทบทวนกลไกของร่างกายเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ การดูซิว่าสารใหม่ ๆ เหล่านี้ไปทำอะไรกับกลไกของร่างกายตรงไหนบ้าง นะครับต้องมีพื้นฐานก่อน หลังจากนั้นเข้าใจเรื่องสารนี้ไปทำอะไร อันที่สามที่ต้องรู้ก็คือ แล้วเรารู้หลักการพวกนี้เอาไปทดลองจริง ๆ มันได้ผลอย่างไรบ้างนะครับ ทดลองในเซลล์ ทดลองในหนู ทดลองในสัตว์ตัวอื่นนะครับ แล้วก็ทดลองในคน มันแตกต่างกันทั้งหมดนะครับ ท่านจะต้องเข้าใจกลไกพวกนี้ทั้งหมดตั้งแต่แรกยันจบท่านจึงสามารถบอกได้ว่าอ๋อสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านไม่ได้มีการเรียนการสอนมาในเวลาที่ท่านเรียนแพทย์ แต่ท่านสามารถที่จะเข้าใจมันได้ด้วยการมีพื้นฐานทางด้านชีวเคมี รู้ว่าสารตัวนี้มันไปทำอะไรในนั้น มีงานวิจัยอะไรสนับสนุน อ่านงานวิจัยให้เป็นนะครับ ไม่ใช่อ่านแต่หัวข้องานวิจัยแล้วอ่านแต่สรุปงานวิจัยอย่างที่บางคนทำกันนะตรงนั้นไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ในนักเรียนแพทย์เนี่ยถ้าผมสอนแล้วบางคนอ่านมาแต่ตัวบทคัดย่อที่เรียกว่า abstract เนี่ยแล้วก็เอาสรุปมาบอกว่าเนี่ยงานคนเนี้ย เขาบอกว่าแบบนี้อันนี้เชื่อไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปดูว่างานเขาทำได้ดีแค่ไหนมีข้อบกพร่องตรงไหนได้บ้างแล้วก็การสรุปงานวิจัยนั้นมันสรุปได้แบบนั้นจริงหรือเปล่าเพราะบางครั้งเนี่ยสรุปจนเกินจริงไปมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เราก็จะต้องดูตรงนี้ด้วยนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ใหม่มากจริง ๆ นั้น แล้วแพทย์ไม่ได้มีการเรียนการสอนแบบนี้ อย่างที่บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยการแพทย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับเราก็ไปยึดติดกับตำรา ซึ่งมันเขียนมานานแล้วนะฮะแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งหมอเนี่ยไม่รู้หรอกนะครับเรารู้นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านน่ะ อาจจะต้องไปศึกษาเรื่องพื้นฐานให้เข้าใจซะก่อนนะครับมันถึงจะมาเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้บางคนเอาแต่เรื่องอย่างยกตัวอย่างเช่น กินตัวนี้ กิน NMN นะฮะมันสามารถจะช่วยเรื่องชะลอวัยได้นะครับหรือบางคนบอกว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้สิมันถึงจะช่วยได้แต่มันไปช่วยตรงไหนของร่างกายท่านเข้าใจมาหรือเปล่า นะครับสามารถอธิบายได้หรือเปล่าว่ากลไกการทำงานของมันเป็นอย่างไร นะฮะไม่ใช่แค่การใช้ศัพท์แสงที่มันดูสวยหรูเช่นบอกว่าโอเคถ้าท่านกินตัวนี้นะ มันจะไปช่วยเรื่องของ sirtuin ไปช่วยเรื่องของ autophagy แล้วมันช่วยยังไงครับ ท่านอธิบายได้หรือเปล่าว่ามันช่วยอย่างไร นะฮะเพราะว่าบางครั้งมันไม่ได้ช่วยอย่างนั้นตรงๆนะครับมันช่วยอันนี้แต่จะไปมีผลต่ออีกอย่างหนึ่งและการมีผลต่ออีกอย่างหนึ่งนั้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ถ้าท่านทำมันมากจนเกินไปโดยที่ท่านไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะครับอย่างที่กรณีผมเคยพูดเรื่องของเมทฟอร์มินนะฮะที่มันมีผลดีนะครับแต่มันก็มีผลเสียเช่นกันนะถ้าท่านไม่ทราบผลเสียของมัน แล้วบอกแต่ผลดีไอ้อย่างนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ยกตัวอย่างเมทฟอร์มินง่ายๆเลยก็ได้นะครับบางคนบอกว่ากินแล้วมันย้อนวัยได้นะครับ แล้วก็อ้างอิงงานวิจัยที่บอกว่าคนที่เป็นเบาหวานที่เขากินเมทฟอร์มินเนี่ยนะครับมีอายุยืนมากกว่าคนที่เป็นเบาหวานที่กินยาชนิดอื่นและที่สำคัญดันมีอายุยืนกว่าคนปกติซะอีก นะฮะ ก็เลยบอกว่าเมทฟอร์มินเนี่ยมันดี แต่เขาลืมอะไรตรงไหนรู้ครับ ข้อแรก เมทฟอร์มินมีข้อเสียอะไรบ้างไม่ได้บอกท่านนะครับข้อที่2ขนาดของเมทฟอร์มินที่คนเป็นเบาหวานเหล่านั้นกินคือเท่าไหร่ แล้วมันเท่ากับที่ท่านจะได้ที่เขาแนะนำให้ท่านกินไหมนะครับที่เขาแนะนำให้คนทั่วไปกินมักจะบอกว่าอยู่ที่ 500-850 มิลลิกรัมต่อวัน แต่คนที่เป็นเบาหวานแล้วกินเมทฟอร์มินในงานวิจัยชิ้นนั้นนั้น กิน2กรัมต่อวัน 2,000 มิลลิกรัมนะครับ 2,000 มิลลิกรัมหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป ขนาดต่างกันชัดเจนนะครับ500กับ 2,000 มิลลิกรัมหรือมากกว่า นะครับมันไม่ใช่ขนาดเดียวกันดังนั้นท่านจะอนุมานว่าไอ้เมทฟอร์มินที่ท่านกินเนี่ยมันจะไปชะลอวัยอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องนะครับท่านจะต้องเข้าใจเรื่องของพวกนี้มากขึ้นไปอีกนะฮะดังนั้น เรื่องพวกนี้บางครั้งท่านไปอาจจะได้ยินจากคนที่เป็นกูรูเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือไปได้ข้อมูลมาทางไลน์ทางอินเทอร์เน็ตที่คนนั้นคนนี้ก็บอกว่าทำแบบนั้นแบบนี้แล้วมันดีนะครับท่านจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องใหม่มันจะต้องอาศัยพื้นฐานที่ท่านรับรู้มาเรียนรู้มาแล้วเอามาประยุกต์แล้วอ่านงานพวกนี้ให้เข้าใจถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นนะครับ คนที่ไม่มีพื้นฐานตรงนี้ผมก็เลยบอกว่ามันอาจจะเชื่อยากหน่อยนะ ส่วนบางคนก็อาจจะใช้อีก step หนึ่งบอกว่า โอเค หมอเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ค่อนข้างภาษาทางการแพทย์นะครับจะเรียกว่า conservative ก็คือเป็นพวกอนุรักษ์นิยมมากๆนะครับอะไรที่เป็นความรู้ที่มันใหม่เนี่ยเราก็ยังไม่อยากไปยุ่งกับมันนะครับแต่ฉันเนี่ย ไปศึกษามาอย่างดี ตรงนี้มันเป็นความรู้ใหม่ซึ่งแม้แต่แพทย์หลายๆคนเองก็ยังไม่รู้จักนะครับดังนั้นถ้าทำแบบนี้เนี่ยหมอทั่วไปไม่ยอมรับแต่ถ้าท่านทำนะ มีโอกาสดีขึ้นเพราะว่างานวิจัยใหม่ๆเนี่ยในหนูในสัตว์ทดลองพวกนี้มันดีมันอายุยืนขึ้นมันมีสุขภาพที่ดีโรคประจำตัวต่างๆหาย นะครับ ท่านจะต้องทราบอย่างนี้ก่อนในทางการแพทย์นะครับมีงานวิจัยทำนองเนี่ยที่เป็นของใหม่เยอะแยะไปหมดเลยตอนแรกที่มันออกมาทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจกันหมดนะครับแต่มันก็มี2ทางออกทางแรกนะฮะ โชคดีหน่อยคือเฮ้ยมันไปต่อยอดแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ กับทางที่2นะครับมันไปต่อยอดเสร็จปุ๊บเอ้ยมันไม่เป็นแบบนั้นอะ แทนที่ตอนแรกคิดว่ามันจะดีมันไม่ดีแล้วฮะมันกลับได้ผลไม่ต่างกับการไม่ทำอะไรเลย หรือซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือการทำแบบนั้นแหละเกิดผลเสียซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ นะครับตอนแรกเราไม่รู้นะ นั่นจึงเป็นที่มาของการที่บอกว่าก่อนที่แพทย์จะออกมาแนะนำให้ท่านทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีงานวิจัยอะไรที่ชัดเจนมีข้อมูลที่ชัดเจนงานวิจัยหนึ่งเรื่องก็ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นเหตุผลในการแนะนำสิ่งเหล่านั้นได้ท่านจะต้องมีงานวิจัยหลายๆเรื่อง แล้วทำออกมาแล้วมันได้ผลไปในทางเดียวกันทำนองเดียวกันนะครับเป็นงานวิจัยซึ่งมีคุณภาพนะฮะสรุปแบบนั้นได้แล้วก็เลยเอาเรื่องพวกนี้มาบอกว่า มันมีประโยชน์จริงๆนะครับถ้าท่านคิดจะทำอะไรในสิ่งที่ใหม่มากๆนะครับแล้วอยากจะทดลองไปเลยนะครับท่านก็ต้องคิดในหัวเสมอว่าข้อแรก มีโอกาสที่ท่านจะโชคดีเหมือนกัน แต่มันก็อาจจะมีโอกาสที่ท่านจะโชคไม่ดีเช่นกันแค่ไหนไม่มีใครบอกได้ ไม่ใช่ 50-50 ด้วยนะครับไม่มีใครบอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่นะครับทำไปอาจจะเกิดผลดีแต่ก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงเช่นกันนะอันที่2แน่นอนว่าของใหม่ประกันไม่มีทางจ่ายนะครับทำไมประกันจึงไม่จ่าย ก็อย่างที่ผมเคยคุยไปแล้วนะครับว่าประกันเขาจะจ่ายอะไรที่มันมีหลักฐานชัดเจนในทางการแพทย์ถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยประกันเขาก็จะไม่จ่ายสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือการควักเงินของตัวเองในการซื้อสิ่งเหล่านั้นมาใช้ซึ่งท่านก็จะต้องไปดูอีกว่ามันจะเกิดผลดีหรือมันจะเกิดผลไม่ดีขึ้นมากันแน่นะครับตรงนี้ท่านก็จะต้องแล้วแต่ดวงท่านแล้วนะครับ ส่วนบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเราอะเงินเยอะนะครับเงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอ่ะอยากจะไปลองอะไรที่มันทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นมานะครับอะไรที่ใหม่ล่าสุดนะไปฉีดหน้าไปทำสเต็มเซลล์ไปใช้โน่นนี่อันเนี้ยแล้วแต่ท่านเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันมักจะไม่มีปัญหาอะไรอาหารเสริมพวกนี้นะครับตัวใหม่ๆมักจะนะครับไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยนะครับมันมักจะไม่มีปัญหาปัญหามันมีอยู่ข้อเดียวคือมันแพงนะครับปัญหาข้อเดียวคือมันแพงนะแล้วไม่ใช่กินตัวเดียวด้วยนะครับเวลากูรูที่แนะนำอาหารเสริมเนี่ยเขาไม่ให้ท่านกินตัวเดียวแน่ๆ นะผมบอกไว้เลยไม่มีใครบอกว่าเนี่ยหนึ่งตัวจบ ไม่จบครับ จะต้องมีการกินบอกว่าตัวนี้บวกตัวนี้ตัวนี้ช่วยเรื่องหัวใจตัวนี้ช่วยเรื่องชะลอวัยตัวนี้ทำให้ผิวมันดีขึ้นตัวนี้ทำให้ เราไม่เป็นอัลไซเมอร์นะครับตัวนี้มีวิจัยวันนี้มาเขาจะเอามาทุกอย่างตัวนี้ทำให้เทโลเมียร์ของเรายาวขึ้นนะครับตัวนี้ไปกระตุ้นเซอร์ทูอิน ตัวนี้เป็นการเพิ่มแหล่งพลังงานของเซลล์ทำให้มี NAD เพิ่มขึ้นนะครับ พวกนี้เขาก็ต้องโฆษณาให้ท่านทำหลายๆตัวนะถ้าท่านมีเงินพอที่จะเสียนะครับทำไปเลยนะครับผมไม่ได้ต่อต้านท่านนะครับท่านสามารถทำได้เลยผมก็เคยเล่นสนุกกับของพวกนี้มาก่อนเพราะว่าผมก็อยากลองว่ากินเข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะก็ทำเพื่อความสนุกนะเพราะว่าถ้าผมมีเงินจ่ายผมก็จ่ายเอามันนะครับดูว่าเป็นยังไงนะท่านก็สามารถไปลองทำได้ด้วยตัวเองนะครับเรื่องตรงนี้ก็อยากจะเตือนตรงนี้ไว้อย่างหนึ่งคืออะไรที่มันใหม่จนเกินไปเนี่ยบางครั้งมันไม่มีข้อมูลมันก็มีโอกาสดีแล้วมันก็มีโอกาสไม่ดีเช่นกันนะครับ ส่วนที่ว่าจะเชื่อใครได้นั้นคำถามนี้เป็นคำถามโลกแตกนะครับเพราะว่า แน่นอนประเทศไทยเราหรือทั่วโลกเองเนี่ยมีหมอหลายคนมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนออกมาแนะนำก็อาจจะไม่เหมือนกัน หมอคนนี้บอกว่าโควิดไม่น่ากลัวหมอคนนี้บอกว่าโควิดน่ากลัวเฮ้ยทำไมพูดเหมือนกันทั้งสองคนก็เป็นหมอเชี่ยวชาญเหมือนกันเอาทำไมพูดไม่เหมือนกันคนนี้เป็นศาสตราจารย์คนนี้ก็เป็นศาสตราจารย์อ้าวทำไมพูดเหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยครับง่ายๆเลย หมอที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือที่มีความเชี่ยวชาญมากๆเป็นระดับศาสตราจารย์มีมันสมองเป็นเลิศหรือเป็นรางวัลโนเบลหรือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางอินเทอร์เน็ตที่ศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งมามากๆจริงๆนะเนี่ย หนึ่งสมองครับ หนึ่งสมองแต่ ท่านลองดู WHO องค์การอนามัยโลก CDC นะครับ องค์การควบคุมป้องกันโรคของอเมริกานะครับหรือของประเทศอื่นๆก็แล้วแต่ มีผู้เชี่ยวชาญกี่คนครับ มีเป็นพันคนนะครับแล้วพันคนนี้เข้าไปทำงานในนั้นจะต้องมีอะไรครับ มีสมองที่ฉลาดมากๆท่านคิดดูแล้วกัน คนที่มีสมองฉลาดมาก1คนกับคนที่มีสมองฉลาดมากรวมกัน 1,000 คนใครมันจะเก่งกว่า นะฮะ ใครมันจะเก่งกว่า 1,000 คนนี้คือเขารวบรวมหัวกะทิมาอ่านงานวิจัยนะครับศึกษาเรื่องนั้นดีๆให้เข้าใจทั้งทีมแล้วออกมาเป็นคำแนะนำครับ นะฮะ กับคน1คน ท่านเลือกเอาละกันนะครับว่าท่านจะเชื่อใคร นะส่วนตัวผมอะไรที่มันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนและออกมาจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้แบบนั้นนะครับรวมตัวกันเพื่อออกคำแนะนำมาผมจะเชื่อเหล่านั้นได้มากกว่าถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงทางการแพทย์แล้วไม่รู้จะเชื่อใครดีเชื่อองค์การที่ใหญ่ๆจะดีที่สุดนะครับเพราะว่างานที่เขาออกมาหรือว่าแถลงการที่เขาออกมานั้นมันมักจะเป็นงานที่ถูกต้องแต่แน่นอนมันก็มีข้อผิดพลาดเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างอะไรบ้างง่ายๆเลยสมัยใหม่ๆที่มันออกมาแรกๆนะ WHO บอกว่าเป็นโควิดเนี่ยนะฮะทุกคนไม่ต้องใส่หน้ากากหรอกใส่แค่คนที่เป็นเท่านั้นเองนะซึ่งเรารู้ด้วยเวลาต่อมาว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นการใส่หน้ากากทุกคนมีผลประโยชน์ในการช่วยแล้ว WHO เขาก็ออกมาเปลี่ยนคำแนะนำที่หลังนะครับเปลี่ยนที่หลังนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราต้องติดตามด้วยว่าเขาเปลี่ยนยังไง ส่วนคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเช่นว่าโอ้ WHO หรือว่า CDC อเมริกาเนี่ยมันก็ได้ผลมาจากอเมริกาเนี่ยอเมริกาเขาไปซื้อล็อบบี้ข้างในแล้วก็ทำให้เขาออกเป็นคำแนะนำแบบนี้มาหรือเปล่าหรืออย่างคลิปที่ผมพูดเรื่องของน้ำมันหมูอะไรเงี้ยนะครับก็บอกว่าเอ้ยที่อเมริกาเนี่ยนะครับเป็นชาวตะวันตกเข้ามาแล้วบอกให้เราใช้น้ำมันพืชแล้วใช้น้ำมันพืชเนี่ยเห็นไหมคนไทยเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดต่างๆทำไมเพิ่มมากมายสมัยก่อนกินน้ำมันหมูทำไมไม่เป็นไร แต่คนเหล่านี้ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับลืมไปอย่างหนึ่งง่ายๆเลยนะ ท่านรู้หรือเปล่าว่าสถิติคนที่เป็นโรคหัวใจในสมัยก่อนมันเป็นแค่ไหน นะครับในปัจจุบันเป็นแค่ไหนแล้วท่านเอามาเทียบกันหรือเปล่าท่านเอาสถิติตรงไหนมาเทียบกันนะครับด้านที่2คือ ต่อให้สมัยก่อนมันน้อยและสมัยนี้มันเยอะจริงๆแบบนั้นก็แล้วแต่ น้ำมันเป็นปัจจัยเดียวหรือเปล่าที่ทำให้คนเราเนี่ยมีโรคหัวใจ ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เด็ดขาดนะครับหนึ่งปัจจัยไม่ได้ทำให้ท่านเป็นโรคนั้นโรคเดียวนะครับมันจะต้องเป็นองค์รวมทุกๆอย่างเช่น สมัยนี้ต่อให้ท่านกินน้ำมันหมูหรือกินน้ำมันอิ่มตัวอะไรเต็มที่เลยก็ตามนะครับแต่ท่านจะต้องเข้าใจว่าการใช้ชีวิตของท่านในสมัยนี้กับสมัยก่อนมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับสมัยก่อนมีโทรศัพท์มือถือไหม ไม่มีนะครับมีคนมาเล่นไลน์เล่นอะไรตลอดเวลาไหมไม่มีนะครับ กลางคืนเขาไม่ได้สามารถไปเที่ยวที่ไหนกันได้นะครับกลางคืนเขาก็เข้านอนกันหมดเดี๋ยวนี้กลางคืนไปเที่ยวไหนได้เต็มไปหมดถูกไหมครับมีของกินในเวลากลางคืนจะทำอะไรก็ทำได้ของกินขนมของหวานเต็มไปหมดเลยนะครับสมัยก่อนมันหายากมันไม่ใช่ว่าท่านจะออกมาแล้วมันอยู่หน้าบ้านท่านเลยแต่เดี๋ยวนี้ตรงไหนก็มีถูกไหมครับดังนั้นการใช้ชีวิตของท่านก็ไม่เหมือนกันแล้วเวลาที่เราจะสรุปว่าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ต้องเชื่อในทางการแพทย์ว่าเราจะต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไว้เสมอการที่เราจะบอกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งจะทำให้เกิดปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นจะต้องมีกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะฮะถ้าท่านจะบอกว่าน้ำมันหมูนั้นทำให้เราเกิดโรคนะครับหรือเป็นการป้องกันโรคหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ต้องมีกลุ่มหนึ่งซึ่งกินน้ำมันหมูอีกกลุ่มหนึ่งกินน้ำมันพืชแล้วทุกๆอย่างใน2กลุ่มนี้จะต้องเหมือนกันการใช้ชีวิตเหมือนกันนะครับถ้าเป็นเบาหวานก็เป็นเหมือนกันอายุใกล้เคียงกันเพศก็เหมือนกันแล้วติดตามไปในอนาคตดูซิว่ากลุ่มไหนมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าโอ้ไอ้น้ำมันแบบนี้มันดีกว่าแบบนั้นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าสมัยก่อนเขากินน้ำมันหมูกันแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรเกินนะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นผมก็จะสามารถบอกท่านได้ว่าสมัยก่อนเขากินน้ำมันหมูกันเขาก็มีโรคของเขาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีโรคนะดังนั้นตรงนี้ก็จะต้องทราบเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วสิ่งที่ทำให้หมอหลายๆคนพูดไม่เหมือนกันเนี่ยข้อแรกก็คือการได้ข้อมูลมาคนละชุดนะครับทำให้เราพูดไม่เหมือนกันวิเคราะห์ไม่เหมือนกัน ข้อที่2ก็คือต่อให้ข้อมูลมันเหมือนกันนั้น หมอหลายคนก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปก็ได้นะครับก็เหมือนกับการที่คนเรามีความคิดที่ไม่เหมือนกันไม่งั้นคนเรามันจะเหมือนกันทั้งโลกมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ อันต่อมาก็คือต่อให้เรามองข้อมูลชุดเดียวกันแล้วเราคิดไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะมีพื้นฐานซึ่งลืมไปแล้วไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นก็อาจจะทำให้ให้ความเห็นที่มันไม่ค่อยถูกต้องก็ได้นะครับนะ สุดท้ายก็คือการที่ มันเป็นเรื่องใหม่มากๆไม่มีการเรียนการสอนในทางการแพทย์เหล่านี้หลายๆคนก็แน่นอนว่าอยากจะได้คำตอบซึ่งมันเป๊ะมันตรงมันไม่มีอะไรเลยเขาเป็นโรคเนี่ยโรคเบาหวานทำอย่างนี้สิหายขาด กินแบบนี้สิหายขาดเบาหวานหายขาดหมอยังงงนะ ก็หมอไม่ได้งงหรอกครับผมนะไม่เคยงงกับเรื่องพวกนี้เลยนะครับเวลาเราอ่านเข้าไปจริงๆเราเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่การทำแบบนี้การที่ท่านมักง่ายการอยากได้คำตอบที่ง่ายๆ ฟังแล้วก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มีเหตุผลหลักการนี่แหละครับเป็นการที่ทำให้คนเราเนี่ยถอยหลังเข้าคลองนะครับเราจะต้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิด ไม่ได้เอาอะไรก็เอาง่ายๆนะครับ คนที่ออกมาแนะนำแบบนั้นเขาไม่ต้องการเขาไม่ได้คนที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของท่าน เวลาท่านป่วยท่านไม่ได้ไปหาเขา แต่เวลาที่ท่านจ่ายเงินเพื่อที่จะให้เขาสอนอะไรท่านสักอย่าง หรือว่าจ่ายเงินเพื่อให้เขา ซื้ออาหารเสริมให้ท่านสักอย่างนะครับ ท่านจ่ายเงินเขา แต่เวลาท่านป่วยท่านไม่ได้ไปหาเขาให้เขาช่วยรักษานะครับ ต้องจำตรงนี้ไว้ดีๆนะฮะ คนที่เชี่ยวชาญด้านนี้คือ ต่อให้ไม่มีเรียนในทางการแพทย์ ท่านจะต้องกลับไปทบทวนกระบวนการในร่างกายว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่านงานวิจัยว่าสารตัวนั้นมันไปทำอะไรในร่างกาย แล้วดูว่ามันมีการทดลองอย่างไรบ้าง มีการสรุปแบบไหนได้บ้าง ถึงจะเอามันมาแนะนำแล้วเอามาใช้ ถ้า ความรู้เหล่านั้นยังไม่เป็นความรู้มาตรฐาน ถ้าท่านมีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์มากเพียงพอ ท่านอาจจะสามารถบอกได้ว่าแนวโน้มในอนาคตมันจะดีหรือมันจะไม่ดี บอกได้แค่แนวโน้มนะครับ ไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันดีหรือไม่ดีครับนะ ตรงนี้ผมก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ